เรียติดแล้วเรียติดแล้ว
เรียกตาย
เรียตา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 ย
ตัดมาให้ตัดต้น
นี่ฟรีนี่ฟรีต้นไม้
ต้นไม้
ตายว่ะ
กดบู
โหตายว่ะเฮีย
พี่วีห้ามตายนะพี่
ว่าพี่วีไหว
พี่วีห้ามตายนะพี่
ผมว่าพี่วีไหว สวย สวย
สวยพี่วีเฮีย
เดี๋ยวมึงตายหมดเหรอ โอ้ยเฮียเอ้ยชิบหาย
แม่พี่งัดได้
ไปเลยพี่ไปเลย
เกมนี้นะครับผมจะเล่นนาครอต่อหน้ากิตงายนะครับใน rank Immortal 100 ดาว โดยมีวาน้อย MIX วลิสลาร่วมด้วย Okay. วิสาดเกมมิ่งช็อปเติมเร็วตอบไวให้บริการ 24 ชั่วโมง add ไลน์ ID นะครับ แอดวิสาต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม นอกจากเติมเกม rov แล้วยังมีเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ ส่วนผู้ชมสาย PC หรือคอนโซลก็มีบัตรเติมเงินขายที่เว็บสามารถเอาไปซื้อหรือเติมเงินเกมอื่นๆได้ทุกเกม แว่นดำ ต้อนรับในเกมแรก
มากับ แว่นดำเว้ยพวกมึงโดน
เออ
แค่ตัวปลอม
คืออะไรเราเรียกออฟเหรอ
หน้ามูลาดมา
คนชื่อบูนแปลก
ตัดตัวเองไหมพี่
I shall be remembered in history.
มันมีฟิกปะ
ไหม
เอ้ยครับตายนะตายก่อนปะนะ
โอ้โห
ๆไอ้เหี้ยวาทำไมมึง
รู้อยู่ว่าไม่เอาซ้ายทำไมเข้าไปอ่ะ
เออ
ต้นเอ้ย
กูรอแซนด์วิชอยู่เมื่อกี้
ต้องเล่นคนก่อนนะ
เฮ้ยรอเร็วรอเร็วรอเร็วตาย
รอเลี้ยวตายรอเลี้ยวตาย
ผมมันจะไปตก
สมาธิสมาธิสมาธิ
ได้ต้นไม้ไม่ติดได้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 
เฮ้ยฮายาฮายาฮายา
ไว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 
ฮายาลัมฮายาลัม
แล้ว
ได้ตัวเดียว กูดาวแม่ง ซ่อนไม่เห็น
ไอ้ซ้าย
เฮ้ยถ้าสู้กันอย่าดูทีมนะเอาแบบไม่ฟังเสียงกันสู้กันปกตินะ
ครับผม
ไม่
หมายถึงฝั่งตรงข้ามไอ้สัตว์ครับผมทำเหี้ยอะไร เอาแบบถ้าดักกันอะขอแบบถ้าเรารู้จักกันอะขอแบบอย่าดูทีมมันสั่งกันแล้วเดี๋ยวมันรู้
เกมมาเฮ้ย
ลงมาแล้วนะต้นไม้เมฆลองนะ จะรีบปิดก็รีบปิดนะ
มันไปเติม
ได้
เฮ้ยตรงข้างบนสามอ่ะ
สู้ได้เราฝั่งเราสู้ได้
ผมรอดอยู่ผมรอดอยู่ เสียฟิกอะ ผมมีรีนะถ้าพี่อยากลองเทรดอะ
พี่วีขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมอยู่ล่างก่อนพี่
จะขึ้นไหมล่ะ
อยู่ล่างรอมุด
พี่รับไปเลยพี่รับไปเลย
อยู่ล่างแล้วมึงก็วาร์ปดิ
รอมุดอะพี่อยู่ล่างรอมุดได้นะ
แบ่งคนไงพี่ขึ้นไปแล้ว
สี่ตัวละกัน
เอาเล่นเล่นเล่นป้อมล่างเล่นป้อมล่างเล่นเลยเล่นเลยขับให้เลยขับให้
อ้อยอยู่บนอ้อยอยู่บนอ้อยอยู่บนอ้อยไม่อยู่
ได้ล่างได้ล่าง
อ้อยอยู่บนอ้อยอยู่บนรอเลี้ยวอยู่บนด้วยล่างล่างเยอะกว่ากูปิดก่อน ซัมติ่งมันดิ
Your team has destroyed.
กูล้วงต้นไม้กูล้วงต้นไม้
แปด
ได้กลางนะได้กลางนะต้นไม้ไม่เจ็บอ่ะ
ต้นไม้เจ็บพี่ล้วงไปรอเลี้ยวรอเลี้ยวเอาซ้าย
ดึง
รอเลี้ยวยังไม่อันติ
เล่นได้เล่นได้
อ้อยน่าจะรอหลังรอเลี้ยวอ้อยอยู่บน กูไปรับ
ไปรับเลยพี่ไปรับเลย
ผมรับบนพี่
มึงรับนะมึงรับนะกูไม่ขึ้นนะ
ตัดเลือดให้นะ
พลิกแล้วพลิกแล้วพลิกแล้วต้นไม้พลิกแล้วต้นไม้พลิกแล้วต้นไม้พลิกแล้วรอเลี้ยวพลิกด้วย
ไม่เรียนติดเรียนติด
ไหวไหวไหวรอเลี้ยวตายแล้วนะ
ดึงมาดึงมาดึงมาไม่ไหวนะเว้ย
อ้อยอ้อย ulti อ้อย ulti อ้อย ulti แล้ว
พี่ผมได้บนนะอย่างเงี้ยพี่ลากมาบนได้ป่ะ
อ้อย ulti แล้วอ้อย ulti แล้วอ้อยเจ็บอ้อยเล่นต่อไม่ได้นะตรงกลางอ่ะ
ตีบนพี่ผมตีบนผมตีบน
อ้อยเล่นต่อไม่ได้อ้อยเล่นต่อไม่ได้อ้อยน่ากลับ
กลางสามตรงกลางเดินกลับแล้วนะ
พี่วีขึ้นมาหาผม
ไม่
ไปรับล่างไปรับล่างกลางดีกว่า มานะพี่มานะกลางค่อยเอา
อ้อยแฝดแล้วอ้อยเจ็บมากนะ
แม่งจะลิงออกเลย
อ้อยมันแยก
เฮ้ย
สามสามสาม
รอดที่ผมรอดไม่เป็นไรบนสาม
สามติดอยู่นะ
No mercy. War.
เฮ้ยผม
แป๊บนึงนะ
พี่
มันมี
ผมเคลียร์กลางแล้วผมเคลียร์กลางแล้ว
สวยพี่เรียก
พี่รับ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 
มีบัฟฟ้านะมีบัฟฟ้า
เฮ้ยขวาขวา
เอาฟ้าดิ
ไอ้กลางได้นะเอ้ยล่างได้นะ
ขวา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 
เฮ้ยมันจะแย่งกู
พี่ว่าขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
กูได้ฟ้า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 รอเลี้ยวมั่วอยู่รอเลี้ยวมั่วอยู่
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
รอเลี้ยวตายรอเลี้ยวตาย
ขวามีเบส
อ้อยอ้อย
ว่าปะเดินเดินมา
อ้อยอ้อยจะไปปิดอ้อยปิดรับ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 
เอ้ยผมเอ้ยมันหมด
ตายก่อน
มันไม่ ulti เลยใช่ป่ะ
กลางกลางมาเดินของสตัน
พี่ว่าจะเข้าไปซ้อน ว้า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 
ส่งออกไปแล้ว
กลางเลยกลาง
เก่งมากเลยครับผมไปได้อยู่
ตายซะมึงอ่ะ
ยื้อไว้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 
เฮ้ยนานนานนานกว่านี้นานกว่านี้
Ally has been defeated.
14
คนเล่นคนเราเล่นคน
ผมมีตัดเลือดนะต้นไม้ผมมีตัด
กำลังไปกำลังไปกำลังขอ
ต้นไม้พลิกต้นไม้พลิก
รอเลี้ยว
มาดึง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 มาผมมีฟิกผมมีฟิก
เอ้ยไม่ตามมาเลย
เฮ้ยมันเสียเยอะอยู่นะมันเสียเยอะอยู่ค่อยๆเล่นมันเสียเยอะอยู่ก่อนก่อนก่อน
ขยะขยะขยะ
ฮายาฮายา
ผมฮิวเลือดผมฮิวเลือดเอ้ยดูดูเราเล่นสวยเฮ้ยโทษก่อนพี่
ไม่เป็นไรละปั่นไป
วันนี้ผมเป็นอะไรกับการแข่งมากกว่าวันนี้ทราบ
ม้าสามสิบ
ไอ้
ม้าอยู่หลังเนี่ยเขาไปเล่นคนนะ
รอเลี้ยวรอเลี้ยวรอเลี้ยว
มีตัดเลือดนะ
ผมออกตัดหมดแล้ว
ไปไหนวะ
ดึง
พี่วีเล่นสปีดนะเดี๋ยวผมเล่นกับไปนะพี่
ดึง เดี๋ยวอ้อยโอเคอ้อยอยู่แล้ว
No one can contest me.
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวไปรับ
กลางไอ้เห็นอ้อยปะ
เอาล่างอ้อยล่าง
หาขวาก่อนหาขวาก่อน
ไม่ดึงลง
กูลงไปรับเดี๋ยวกูลงไปรับ
อ้อยน่าจะวาร์ปกลับไปเล่นบน
ต่อไป
อ้อยอยู่ไหนโอเคบน
เอาอยู่บน
ฟ้ามันจะเกิดฟ้ามันจะเกิด
ไปฝั่งขวาด้วยฝั่งขวาด้วย
กูดันขวาไป
ในบนนะ
พี่ดันไป
เพื่อขวาพี่ขวา
อ้าวให้กูไปไหน ไม่ทันนะบนอ่ะ
พี่แดกเจ็บนะพี่
ไม่เราฝั่งบนก็ได้พี่
เดี๋ยวพี่วาร์ปกลับไปบนแล้ว
ต้องตัดอ้อยอะพี่
พี่วีดีกว่าว่ะ
ใช่พี่ใช่พี่เล่น3-2ก็ได้นะไหวปะ
พี่ผมไปอยู่
อ้อยอันตีแล้ว
ผมไปอยู่พี่
ตายตายอ้อยตายกูตายด้วยสัตว์
ตัวพี่ตัว
เหี้ย
กลางสาม
หรือว่าเราเล่นกลางอะพี่คนเราเยอะกว่า
ไอพี่ขอตีได้ปะตีให้มันเจ็บแล้วตีแล้ว
ก็ได้
ไม่ได้หรอพี่ ได้แค่นั้น
หรือกูรับบนอีกเว็บ
ได้ ไอ้ติดโล่ติดโล่ติดโล่เล่นไม่ได้แล้ว
ไอพี่แดกเจ็บนะ
ฮะหายาดาบม่วง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
พี่วีสปีสู้นาคอเลยพี่
ฮะ
พี่ไหวสปีสู้นาคอเลย
พี่เป็นนาคอสไอ้
อ้อยอ้อย
ไหวไหวไหว
สปีสู้มาเลย
พี่ไหว
มันเล่น4แยกหนึ่ง
มันกำลัง
ไม่ไหวเลยฉันมัน
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่ตายได้ไงวะดอกนั้นอะที่กูปาดอะไอ้เหี้ย
รองเท้าเกาะเลย
เออไอ้เหี้ยเบาเฉยเลยอะ
พูดได้เหรอ
ให้ยาอยู่นะ
โดนแล้วต้นไม้มันก็ย่อแล้วด้วยนะ
No one can contest
ฮายาตายฮายาตาย
พี่มีเรียนติดดูเราเรียกก่อน
เราจะเจ็บ
ผมมีล้าง
ผมมีสโลพี่
เฮ้ย skill กูเป็นไรวะ
ไอ้คองพี่คอง
เจ็บมากเลยแป๊บนึงขอแป๊บนึงนะ
38
มาคอง
ผมเกียร์กลางไว้ให้
มันยิงมากูจะตายปะวะ อ๋อรีเลือดลืมไป
อ้อยมาพี่
ผมไม่ได้ช่วยนะพี่ผมหมดแล้ว
กูจะโดนฉีดกูจะโดนฉีดกูต้องแบบเดินทางสายกลางทาง
พี่โดนพี่ โดนพี่ไม่โดนแล้ว
Double kill.
เฮ้ยหายาลึกจัดเลย
ตาย
ไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงอะ
ติดเลย ดาร์กใหญ่
ตีดาร์กอะพี่ไอ้ข้างล่างเข้าตึงเลย
ใช่ใช่
ล่างบนเข้าเพียบ
เดี๋ยวมันมีคนหายไปป่ะ
มันมา
มันซ้อนอยู่ครับ
เฮ้ยพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวมันจะไฟมันจะไฟ
ต้องดึงพี่ผมเจ็บมาก
ก็
เกียร์กลางไว้
พี่กับวาลิเสร็จอะ
ยิงตีเรียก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  เดี๋ยวผมแดงให้ก็ได้
ตัวบูมีตัวอยู่บูมีตัวอยู่บู
แดงให้ก็ได้ผมแดงให้ก็ได้ไปรอเลยแดงให้แดงให้ไปรอดักเลย
กูดันบนอีกเวฟนะงั้นอะ
ได้พี่
พี่วีไม่ได้
กูดวนอ้อย
พี่วีต้องมาพี่
ตามตัวตาม อ้อย รอเลี้ยวบิง
เสียแล้ว เรียกติดแล้วเรียกติดแล้ว
ไม่ได้ตาย
เรือตาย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 
ผัดต้นไม้ให้ผัดต้นไม้ให้
นี่ฟรีนี่ฟรีต้นไม้
ไม่รับ
ตายว่ะ
ปวดบู
พี่
ที่สอบแรก
ตายนะพี่
ผมว่าพี่ไหว สวย สวย
สวยพี่วีเฮีย
เดี๋ยวมึงตายหมดเหรอ โอ้ยเฮียเอ้ยชิบหาย
ไปคิด
โดนฮายากับต้นไม้เข้าอ่ะดิ
พยายามบางครับพี่
เอาหายาพี่หายาพลาดเดียว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มันจะหลบจังหวะที่พี่อยากเข้าพี่หายามันรอหลบถ้ามันหลบได้ได้พี่ก็ได้
วิ่งสวยด้วย
ไปเลยพี่ไปเลยเออ
กูไม่หนีหรอกไอ้สัตว์คนอย่างกูอ่ะกูไม่หนีไว้เฮีย immortal เหรอไอ้สัตว์ เย็ดแมว
เฮีย100 ดาวก็ไม่ไหวกับแอดวีไหลสัตว์
ผมจริง
โอ้โห5,000จากคู่เลยว่ะ
พี่ฟังครับพี่ฟังครับ
พี่ต้องหาไอ้เหี้ยอ้อยก่อน
ใช่อ้อยอ่ะอ้อยมันชอบดักนะ
พี่ว่าไปหาเลยพี่ว่าไปหาเลยแทงฮะไป
กูว่าอ้อยอยู่อ่ะแปลก
ไม่มี
พี่แดงนะ
พี่มาตีเลยพี่วี
ผมคันนี้แดงนะ
ว่าไงก็ต้องเปิด
ลงนะ
เฮ้ยรอเลี้ยวมั่วครับ
เลี้ยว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 ไปแล้ว
ๆอ้อย ulti อ้อย ulti อ้อย ulti
แต่ผมมีแทงพี่อ้อยไม่เกิดนะอ้อยหมดแล้วอ้อยหมดแล้วอ้อยหมดแล้ว
อ้อยเกิด
อ้อยเกิด
รอแทงอยู่แทงอยู่ เอาดาวพี่ปล่อยให้กูได้
The strong rise.
มึงพุ่มอ่ะพุ่มพุ่มพุ่ม
ไม่มีพี่มันออกหมดแล้ว
จริง
มันจะฉีดล้าแบบตึง
ไม่มีผนิตว่ะไม่มีผนิต
ไม่ฉีดแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ฉีดแล้วก่อน
ๆร้อยสัตว์โอ้โหเหี้ยเสียวเสียวเสียว
ไอ้เฮียแล้วไปค้างตอนจังหวะโคตรเฮียเลย
เลสว่ะใส่เลสออกด้วย
แกงไว้ดำเหรอ ขยะออกมันออกของแปลกเอาคอนเทนต์หรือว่ามันออกได้จริงๆวะพี่
ก่อนเดิน
ไม่จริงนะแต่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลำแล้วมาลำแล้วมาลำแล้ว
อยากได้หนึ่งไหลคืออะไรวะ
1 โหล
โหลโหล
โอ้ยมัน19แล้ว
กลางโลแล้วดี
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
มีแข่ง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 
มันจีด
เอ้ยดีแลกฟิกดีแลกฟิก
มันมาหน่อยเด็
ไม่ตัดเลือดไม่ตัดเลือดไม่ตัดเลือด
น้ำจะเข้ามาเล่นนะ มา
กูไม่ไหวเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยเมก้าพี่
เฮ้ยเฮียอะไรมัน กูกดมั่วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โคตรมันเลยว่ะกูใครไม่มันกูมันนะเกมนี้ไอ้สัตว์
ตึงเกิน
เอ้ยมันว่ะ
จัด จริงของจริง
ขอบคุณทุกคนครับไม่ต้องชมครับทุกคนขอบคุณครับเอ้ยอย่าเม้นชมครับ
ปัดแบกเลย
เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไปตัดลง YouTube ครับไม่ต้องกลัวครับ
อุ้ย อุ้ยโหพี่วีเข้า16ตัวเลยเหรอจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปสมัครลงป่า บุรีรัมย์กูจะไปวัดอะคานาชิแล้วก็ป๊อกป๊อก
เขารับเหรอ
กูจะบอกว่าผมมาสมัครตำแหน่งนาคอสครับ กูไม่เล่นแล้วได้ป่ะกูปิดทีมแล้วได้ป่ะ กูไม่ไหวแล้ววะ เฮ้ยใครทำอะไรก็ทำวันเนี้ยกูได้แล้ว